อ่ะพร้อมเนาะมาค่ะกุสลติกะทุติยบทบาลีค่ะ
อกุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิตเป็นแต่สภาวะ นิสัตตะนิชีวสภาวะ ซึ่งมีลักษณะเป็นไปพร้อมโดยโทษและให้ผลเป็นความทุกข์มีอยู่สังวิชชันติ องค์ธรรม
ได้แก่
อกุศลจิต12เจตสิก27
เรามาจำแนกค่ะขันธ์ห้าได้กี่ขันธ์คะข้อหนึ่งมาได้ไหมแม่แบบคือรูป28เป็นรูปประขันธ์มาไม่ได้ เอาข้อ2เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ในเจตสิก27มีเวทนาไหม มีมาเวทนาอยู่ไหนชี้ เอามาได้โอเค ต่อไปข้อ3
ช่วยพี่ใหญ่ช่วยไหม
เดี๋ยวคนละข้อสัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์มาได้โอเคต่อไป
ที่เหลือ
เหลือเท่าไหร่คะ
25
20
สังขารขันธ์
ค่ะ27ใช้ไปแล้ว2เหลือ25นะเขียนด้วยเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้เหลือเจ25ค่ะ เป็นสังขารขันธ์เนาะต่อไป ข้อ5จิตเราเหลือ
จิตที่เหลือ
แล้วไม่ใช่จิตที่เหลือเราต้องพูดชื่อจิตค่ะว่าคือใครอกุศลจิต12เป็นใครคะ
วิญญาณขันธ์
ใช่ค่ะเอาเขียนไปเลยอกุศลจิต12เป็นวิญญาณขันธ์เพราะฉะนั้นได้กี่ขันธ์คะ
ได้สี่
ขันธ์
ได้สี่ขันธ์นิพพานไม่มี โอเคต่อไป อายตนะค่ะทันไหมขันธ์ทันไหมเพื่อนๆทันไหม
ทันค่ะ
ทันเนาะต่อไปอายตนะค่ะอายตนะ12
จักขุประสาทไม่มี
จักขุประสาทอยู่ไหนชี้ผิดชี้ผิดชี้ผิดโอ้ คนสวยชี้ผิดจักขุประสาทไม่มีมาไม่ได้โสตประสาทไม่ได้
เราจะพูดจักขุประสาทนี้จักขา
จักขายตนะไม่มีโสตประสาทเป็น
นี่มือชีพค่ะ
ฮะ
มือชีพเขาลงให้หมดเลยว่า
อ๋อได้แล้วก็พูดว่าภาษาทะลุเราก็รวมเลยถ้าเรารู้ว่าโจทย์มันมีแค่จิตกับเจใช่ไหมเพราะฉะนั้น10ข้อเนี่ยเราเรียกว่าอะไรโอลาลิกรูป12เป็นโอลาลิกายตนะ10ไม่มี ตัดทิ้งต่อไปข้อ11ข้อ11แม่แบบคือจิต89เป็น มนายตนะเอานี้โจทย์เรามีแค่ อกุศลจิต12เป็นมนายตนะต่อไป ข้อ12ค่ะเหลืออะไรยังไม่ได้ใช้อีกเหลือ J 27เป็น
ธรรมายตนะ
ค่าทิ้งเลยอันไหนไม่ใช้ค่าทิ้งเลย ค่าค่ะค่าทิ้ง
ค่าไหน
ค่า J52 ออกไงคะเพราะข้อนี้เรามี J แค่27ถูกไหม เพราะฉะนั้นได้กี่อายตนะคะ
ได้สอง
2อายตนะโอเคใส่ค่ะเติมคำในช่องว่าง ต่อไปธาตุค่ะธาตุมี18เหมือนเดิม1ถึง10เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปมาไม่ได้
รูป
12เป็นโอฬาริกธาตุ10มาไม่ได้โอเคต่อไปข้อ11มาได้ไหม
ไม่ได้
ข้อ11เป็นจิตที่เกี่ยวกับ
ทวิวิญญาณ
ทวิปัญจวิญญาณจิต10เนาะแต่โจทย์เราเป็นอกุศลจิตเพราะฉะนั้นก็มาไม่ได้
ยกเซต
ยกเซตก็มีกี่ข้อ11ถึง10 10อะไร16เลย แต่ถ้าเป็นทวิ10มีแค่11ถึง15แค่นั้นนะค่ะข้อ16เป็นมโนธาตุอันนี้ก็มาไม่ได้เอา17
มโนวิญญาณธาตุ
ก็ได้ทั้งหมดกี่ดวงได้จิตกี่ดวง เป็นอกุศลจิต12เป็นมโนวิญญาณธาตุ ข้อ
เจตสิก27เป็น
เป็นธรรมธาตุ นะ ทันไหมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นธาตุได้กี่ข้อ
ธาตุได้สอง
เติมคำค่ะ2โอเค ต่อนะไม่งงเนาะต่อไป สัจจะค่ะสัจจะ สัจจะเราบอกแล้วว่าก่อนที่จะทำสัจจะเราต้องแยกค่ะโลกีโลกุตคราวนี้โจทย์เราคืออกุศลจิต12เป็นโลกีกับโลกุตอย่างละเท่าไหร่
อย่างโลกุตไม่มีมีโลกีอย่างเดียว12เลยค่ะ
โอเคค่าทิ้งค่าจิต81ทิ้งเหลือ12เอาปากกาแท่งใหม่เลยค่ะแล้วเจตสิกที่ประกอบกับอกุศลได้เท่าไหร่
เจตสิกที่ประกอบกับกุศลเหลือ
มี20เหลือมี27เว้นโลภะออกเนาะเพราะว่าใน27มีโลภะเจตสิกอยู่ค่ะเอาค่า51ทิ้ง รูปมีไหมไม่มีตัดทิ้งตัด28ทิ้ง เราก็จะได้แค่โลกียะ ไม่ใช่อันนี้อกุศลจิต12เจตสิก26เว้นโลภะเป็นทุกขศาสตร์แล้วเราก็โลภะที่เราเว้นเมื่อกี้มาใส่ในข้อ2เป็นโลภะเจตสิกเป็นสมุทัยศาสตร์ ต่อไปข้อ3มาได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีโจทย์
ไม่มีตัดทิ้งข้อ4ล่ะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะเพราะเราไม่มีจิตที่เป็นมรรคเนาะว่าจิตเราเป็นอกุศลได้กี่จบยังครบไหมเพราะฉะนั้นได้กี่ข้อ ได้2โอเค ง่ายมะจบแล้ว
4222เดี๋ยว
ค่ะ
เฉลยกันนี้
4222โอเคไหม